กลับเข้าสู่รายการคืนนี้ที่เนชั่นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดพูดถึงเพลงลูกทุ่งดูเหมือนว่าก็จะมีการพัฒนาการนะครับไปตามยุคตามสมัยในปัจจุบันเองเราจะมีช่องว่างหรือว่าจะมีรอยต่อหรือเปล่านะครับระหว่างคนรุ่นใหญ่กับคนรุ่นใหม่นะครับถามที่คนรุ่นเก่าก่อนละกันอาจจะเห็นตั้งแต่ยุคตัวเองมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
เออ
คุณโจนัสพี่มนต์สิทธิ์เพลงลูกทุ่งมันมีการพัฒนาการมันมีรอยต่อมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมตั้งแต่สมัยสองคนคุณมนต์สิทธิ์คุณโจนัสมาจนถึงสองคนนี้
แต่ผมว่าเพลงลูกทุ่งสมัยเก่านี่ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คนละอย่างคนละยุค เพลงลูกทุ่งสมัยเก่านี่แบบเวลาร้องเพลงไปแบบมันจะเห็นภาพเลยเนี่ย
อืม
ไหลนี่อย่าให้ใคร มากด
อ่า
มือนี่อย่าให้ใครมาจับอะไรประมาณนั้นคือเห็นภาพเลยนะได้ไหลมืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ มือ
ของโจนัสนี่ผมก็จะเน้นความเป็นไฮโซ
ฮะ
ความเป็นฝรั่งอะไรเงี้ย เรามาจากเมืองนอก
อืม
อะไรเงี้ยเราจะต้องร้องอะไรที่มันดู สูงสูงไฮโซไฮโซหอมดอกผักกะแยงยามฟ้า
อืม
อ่ะมันไม่ใช่ไฮโซแล้วเนี่ยมันอีสานแล้วพี่
แดงคำ
มันอีสานแล้ว
อ้าวนี่คือไฮโซของเรา
อ๋อแล้วโอ้
เราภูมิใจ
อ๋อ
หอมดอกผักสะแงงเนาะ
มันเป็นความชัดเจนมันเป็นความเป็นพื้นบ้านเอาชีวิตเอามาเล่า
ในความรู้สึกผมนะฮะถ้าพูดกัน ในมุมมองของผมนะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ผมไม่ใช่อาจารย์อะไรหรอกแต่ว่าเป็นแค่คน ชื่นชอบแล้วก็ส่งเสริมนะ ผมว่าลูกทุ่ง ทุก ยุคทุกสมัยก็คือเพลงยุคใหม่ของยุคนั้น
อืม
แต่ว่าเพลงลูกทุ่งจะเป็นอะไรที่สะท้อนชีวิตจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องตามกระแสของสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นสมัยก่อนคนฟังลูกทุ่งจะอยู่กับท้องทุ่งนา
อืม
ก็จะเป็นเรื่องราวของท้องทุ่งนาไปเจอนางตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งสะท้อนชีวิตจริงในเวลานั้นแต่คนลูกทุ่งสมัยนี้ จะอยู่กับชีวิตในเมือง
ครับ
จะต้องทำงานจะต้องใช้มือถือ
สองท่านที่เป็นรุ่นใหม่มองเหมือนกันอย่างนี้ไหมรุ่นใหม่มีความแตกต่างกับสมัยก่อนไหม
ก็มีความแตกต่างนะคะแต่ว่าเราก็ยังต้องคงความเป็นลูกทุ่งอยู่ไม่
เออ ค่ะ ใช่
อืม
ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวะหรือว่าคำร้องบางคำอาจจะเอามาดัดแปลงเป็นแบบคำรุ่นใหม่ก็จริงแต่ว่ายังต้องคงความเป็นลูกทุ่งอยู่เหมือนการร้องเพลงก็จะมีการเอื้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะก็เหมือนแบบยังคืออิงความเป็นปัจจุบันมากขึ้นนะคะอย่างพวกเราก็เหมือนเป็นลูกทุ่งยุคใหม่อาจจะมีแบบแนวป๊อปเข้ามามีดนตรีที่
ค่ะ
อืม
ดูเหมือนแบบทันสมัยขึ้นแล้วก็มีเนื้อร้องที่เขาเรียกว่าอะไรอะปรับเปลี่ยนตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้มีคำใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็มีเกี่ยวกับเทคโนโลยีมามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ในแง่ของการโปรโมตการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ต่างกันไหมเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โฮมี Social Network เองทีวีไปเยอะมาก
โอ้ยอินตะกงอินตะแกรมมันงี้โอ้โห
โอ้โฮ
ขึ้นปั๊บ
<laughs> นี่ อันนี้อัพ
โอ้
ใช้ด้วย
ตลอดอัพ
ใช
YouTube
ตลอดอัพตล่อดค่ะ
ผมนี่อัพตลอดนะ
พี่มนต์สิทธิ์เขาไม่ใช่คนล้าสมัยนะคะคือเขา
ใช่ค่ะ
ไลน์หาอ้ำไลน์หาทุกคนแชทเกี่ยวกับงานหรือว่าเขาไปไหนมาไหนเขาจะโพสต์ขึ้น
เออ
Instagram Facebook คือเขาจะไปแบบตอบคอมเมนต์คนนั้นคนนี้แบบ
ใช่ค่ะ
เออ
ว่า
ค่ะ
จะบอกทุกที่
โอ้โห
ผมไปที่ไหนผมบอกเลย
ถ้าพูดถึง ยุคทองใช้คำแบบนี้แล้วกัน
อืม
โอ้โฮเมื่อก่อนไม่มีใครร้องเพลงคุณโจนัสไม่มีใครร้องเพลงคุณมนต์สิทธิ์ไม่ได้พอมารุ่นใหม่ๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คำว่ายุคทองของลูกทุ่งเนี่ยมันยังเป็นอยู่ไหมหรือว่ามันหายไปแล้วเลยต้องมารวมพลคนลูกทุ่งมาปลุกกระแสกันใหม่
มันเป็นอยู่นะเนาะยุคทองยังเป็นอยู่เนาะตอน
ค่ะ
ก็จะเป็น
นี้ บางคนเนี่ยชื่อเงียบแต่งานโคตรเยอะเลยก็มี
ต้องบอกว่า
เออ
จริง
คือเราอาจจะไม่ได้แบบออกสื่อเยอะมากแต่
อาอย่างคุณปะ
เออ
ว่านักร้องลูกทุ่งนี่ต้องบอกว่ามีงานอะไรก็ต้องลูก
อืม
งานอยู่ตลอด
ทุ่ง มีทั้งปีตลอดทั้งปีค่ะ
บางคน
คือ
ใช่เดินสาย
นะ
กระแสมันหลายอย่างมันก็สะท้อนในเรื่องของสังคม
ครับ
บางทีกระแสที่มันฮิตกันอ่ะ ทุกวันนี้ยอมรับว่าในยุคของอินเทอร์เน็ตนี้อะไรจะไป เร็วมาเร็วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทุกอย่างมันก็จุดๆๆแล้วก็จะต้องสร้างอะไรที่มันดูหวือหวาดูแบบ
อืม
แรงๆอ่ะ
ครับ
หาอะไรที่มันแรงๆมันจะได้แบบ
อืมๆ
นี่
ออกไปกระจายกันให้
เดี๋ยวอีกสักครู่มันเสร็จก็ใส่วิกใส่กระโปรงแล้ว จะได้แรง
ใช่
ต้องมาแรงแข่งกับรุ่นใหม่ๆด้วยอ๋อ
จะได้แรงไง
จะได้
ใส่วิกใส่กระโปรงเดินออกมาเนี่ยก็แรงเลยแหละ
แรง แรงนัยยะ
เฮ้ย
เออ
มนต์สิทธิ์เลยนะ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้หลายคนก็สงสัยเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะบอกคุณมนต์สิทธิ์เสียงโอ้โฮลูกคอนี่สุดยอดมากอย่างคุณ
คือ
ครับ
ใช่
โจนัสเอ๊ะมันฝรั่งร้องเพลงก็มีจุดขาย
ค่ะ
รุ่นใหม่ๆบางคนบอกว่าเอ๊ะต้องสวยต้องเซกซีไหมคุณปาคุณนิตยาว่ายังไงบ้าง
คือหนูว่าเป็น character แต่ละ
ใช่
เออ
บุคคลมากกว่าใช่ค่ะ
มันแล้วแต่คาแรกเตอร์ของแต่ละคนค่ะ
คือส่วนมากเนี่ยเราก็จะมาเป็น character ของเราอย่างพี่อ้ำก็เสียงหวาน
อืม
แล้วก็น่ารักสไตล์น่ารักน่ารักของพี่อ้ำอย่างของหนูก็แนวแบบว่า
อืม ค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แนว
สาวสมัยใหม่
สดใส ใช่ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนมันก็มี
ค่ะ
character ที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
ถ้าเกิดอีกหน่อยจะมีการทำเพลงใหม่ขึ้นมาทั้งสองท่านต้องมีการปรับเนื้อต้องมีการปรับอะไรใหม่เพราะว่า
ครับ ครับครับ
ลูกทุ่งคือการเอายุคปัจจุบันออกมาแล้วต้องมีการปรับไหมครับ
อยากรู้ว่าพี่แสนนะอยากรู้ว่าพี่แสนดีใจเดี๋ยวรับ
ก็ปรับตามเหตุการณ์เนาะ
โทรจดหมายไม่ใช่เหรอพี่แสนดีใจเดี๋ยวรับไลน์ของน้องเปาส่งมา
อ๋อได้รับไลน์
ก็ได้นะ
ผมว่าไม่ใช่นะ
คือมันต้องเปลี่ยนเนื้อไง
นี่พี่มนเนี่ย พี่มนล้าสมัยแล้วอ่ะ
เหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ยุคนี้มันต้องแพ็คลิงก์
เออเหรอ
อ๋อ
โอ้แพ็คลิงก์คืออะไรพี่ <laughs> หนูตามไม่ทัน
แพ็คลิงก์ นั่นคือ
งงนะเนี่ย
ไม่ทัน
สมัยก่อนมือถือมา
อ๋อ
อืม
อุ้ยสมัยแต่ก่อนนะมือถือนะขอร้องนะตีหัวหมาได้บางคนนะ
แพ็คลิงก์
ขันแล้วก็เอาออกนอกงี้ผมว่าป๊าดคันแมนหมากัดไรกัดคือที่โป๊ะหมาตายเลยนะประมาณนี้เนอะบางคน
มันเปลี่ยนไปเลยนะครับ
เปลี่ยนเยอะ
เออ
ทุกวันนี้โทรศัพท์เล็ก
คือยอมรับว่าเทคโนโลยีมาเปลี่ยนแต่ว่า สำหรับในความรู้สึกผมนะฮะ
ครับ
อืม
คือเราทำงานศิลปะ เพราะฉะนั้นก็คือตัวตั้งก็คือต้องเป็นศิลปะ
อืม
ศิลปะยังไงก็สะท้อนอะไรที่ใกล้ชิดคน ผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันควรจะเป็นศิลปะ
ครับ
และลูกทุ่งเนี้ย ผมว่ามันมีเอกลักษณ์ของความเป็นลูกทุ่งอยู่
ค่ะ
อืม
หนึ่งนี่ก็คือการร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
มีลูกคอมีลูกเอื้อน
ครับ
เหมือนที่ทุกรุ่นทุกสมัยก็ทำกันแต่อาจจะปรับรูปแบบนิดหน่อย ในความรู้สึกบางทีมันอาจจะมีบางเพลงออกมาซึ่ง ก็ยังถูกบอกว่าอันนี้คือลูกทุ่งแต่พอมาฟังจริงๆอ่ะเนื้อหาข้างในมันไม่ใช่ลูกทุ่ง
อืม
เพราะว่ามันขาดความเป็นเอกลักษณ์ของลูกทุ่งซึ่งไม่ต่างจากสมมติเพลงแจ๊ส
ครับ
แจ๊สรุ่นนู่นเลย BB King อะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่แจ๊สของปัจจุบันนี้แต่ความเป็นแจ๊สมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่ หรือจะเป็นเพลงป๊อปของแต่ละยุคสมัยเพลงร็อกของแต่ละยุคสมัยก็คือมันจะมีเอกลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่าอันนี้คือแนวนั้น
อืม
ในความรู้สึกของคนในวงการคนร้องเพลงคนหนึ่งก็อยากจะให้ลูกทุ่งมีความชัดเจนแบบนี้คงไว้คงอยู่เพราะว่า
ครับ
ผมเป็นชาวต่างชาติผมไม่ได้เป็นคนลูกทุ่งแท้
ครับ ครับผม
ผมก็ต้องเอาของครูทั้งหลายมาฝึก
ครับ
ผมก็เลยเห็นว่าอันนี้คือเอกลักษณ์น่าอนุรักษ์ไว้เพราะว่าที่อื่นเขาไม่มี
ยังไงก็อยากให้ทุกคนไปดูหนัง
คนอื่นไม่มี
เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านดีกว่าผมว่า
ใช่
อ้อ
คือรวมพลลูกทุ่งเงินล้านเนี่ยมันเป็นหนังตลกจริงๆนะพี่นะ
ครับ
จริงๆนะพี่โจนัส
เริ่มพี่แล้วเหรอครับ
ใช่
ขอโทษที
อ๋อ
ใครๆก็พี่
ค่ะ
ยอมรับอ่ะ
ผมเรียกพี่อยู่แล้วผมเรียกทุก
<laughs> ครับ
ถ้า
คนพี่
อ่ะก็
ใครจะ
ลองไปดูกัน
ศิลปินมีพี่ไผ่มีเปาเล่นเป็นตัวแล้วก็หญิงลีคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ใช่พี่หญิง
ครับ
หญิงลี
ลีเพลงที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นพระเอกนางเอกกันอยู่
อืม
ใช่ค่ะ
คุณไผ่กับคุณหญิงลีเป็นพระเอกนางเอกอ๋อ
สองคนนี้เขาจะไม่ถูกกันนะสองคนหญิงลีกับพี่ไผ่หญิงลีกับพี่เปาจะไม่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกกันเพราะเขาแย่งพี่ไผ่
ยังมีไฟ
อ่า
อื
เฮ้ยอย่าเล่าเลยอย่าเล่าเลย
โอ้ยเราจะหม
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
เออเดี๋ยวเขา
เอาว่าเดี๋ยวไปดูกันในนั้นแล้วกันเอาสองท่านฝากนิดนึง
แต่ว่าที่สำคัญคือ
อันยังไม่จบเลยพี่
ไม่ จะย้ำให้มันเป็นเรื่องราวที่ว่าเรื่องนี้คือลูกทุ่งแท้
ครับ
แต่ไม่ใช่ลูกทุ่งล้าสมัย
ครับ
ยกเว้นพี่ฮายคนเดียวคือล้าสมัย
จะล้าสมัยยังไงนะ
พรเหรอ
ไปรอดูกันในภาพยนตร์แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
เห็นบอกว่ามีเพลงด้วยของที่บอกร้องร่วมกัน
ใช่ค่ะ
คนลูกทุ่ง
ครับ
เพลง
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า 40 คนนะครับร้องเพลงรวมพลคนลูกทุ่ง วันนี้มากัน 4 คนนะครับ ต้องบอกว่าดีกรีก็คงไม่ได้ลดหลั่นไปกว่ากัน ไปออเดิร์ฟกันก่อนแล้วไปชมกันของจริงในภาพยนตร์ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง 4 ท่านมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทย เพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอื้อนลูกหยอดไม่มีทำนองดนตรีก็ สมัยใหม่ เปิดใจกันให้กว้างและดี ลายใครๆก็บอกว่าดี แต่พวกเรานี้กำลังจะเริ่มลายไทย รวมพลไม่สูญพันธุ์ถ้าร่วมด้วยช่วยกันสืบสานเพลงไทย
เพลงลูกทุ่งแท้ๆดีๆ คนสมัยนี้ฟังว่าเชยไป
ลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอที่เขาหัวเราะเพราะทำไม่ได้
เพลงดังๆไม่นานเลยนะ
เพลงดีๆที่มีสาระ
เป็นอมตะเพราะมีคติสอน ใจ